ครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิมาแนะนำหยังครับมื้อนี้ครับมาจากไสครับแนะนำชื่อแหน่
โอ้มื้อนี้บ่ครับ อ่า
แนะนำชื่อก่อนได้ครับชื่อหยังก่อนครับ
อ่า คุณครูไพโรจน์ กมลครับ
ครับ
จากโรงเรียนบ้านโจน้ำหอมเดือ
คุณน่ะ
มื้อนี้เราสิมา
เฮ็ดหยัง
อ่า ก้อย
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 นี่ต้นตำรับเลยนี่
บ่เคยเฮ็ดให้ไผกินจักเทื่อเทื่อแรกกำลังสิลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ นี่เทื่อแรกนี่นี่
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เออ
ได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดตั้งแต่ไปเอาซีนมาแต่เช้าเนาะนี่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 
กระบวนการ แม่นครับ แม่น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 นี่สันในครับเอ๊ยสันในครับผม
สันใน สันในโอ้ย
อืม
หายาก
หายาก ตัวหนึ่งมีบ่ บ่ถึงสองโลขึ้นอยู่กับขนาดของตัวงัว
ครับไป
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ครับนั่นเห็นบ่ครับ มื้อมื้อเช้านี่ไปแต่เดึกเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ นี่คือส่วนที่ดีที่สุดของเนื้อ
อ่าๆนี่นี่เนี่ยอ่ะอ่าเบิ่งครับวิธีการบัดนี้
ครับผม เอา เรา
เพิ่นสิแนะนำ
ตัวใดเรา ตัวใดมันสิเหนียว
เหนียวเหนียวเราออก
เราออกครับ เพราะว่าเรามีแต่ สว
สวเลยเพราะว่านี่เออๆ
เออ เราเราส่วนนั้นมันออก เราเอาเอาเดี๋ยวบักเตะ
เอาออกเนาะ เออ
ตัวนี้มันเลย
เออเอาออกซะก่อนเอาแบบว่าตัวนี้สิเฮ็ดหยังก่อนครับนี่
นี่ อ๋อ ตัวนี้ว่าสิ อ่า
ก้อย
ก้อยครับเอาแบบ
ก้อยเนาะ
ครับแต่มันอยากแม่นครับ
ก้อยใส่เลือด
มันอยากช้าแหน่เดะคันก้อย
ซ่าสร้างที
เออ แต่ว่าคันหม่ำมันสิได้ ได้กินไวอยู่
หม่ำ มื้อวานนี่หม่ำเฮ็ดหม่ำไปแล้วเป็นลูกเต๋าเนาะจุๆไปเลย
แม่นครับ แม่นครับ แม่นแม่นครับ
ตัวนี้สิหมักไว้ก่อนวันต่อไป
หมักเลือดไว้ก่อนครับ
โอ้
หมักเลือดหมักบีไว้ก่อนครับ
หมักเลือดหมักบีไว้เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ไปเอามาแล้วนี่นี่นี่ครับเนื้อเนื้อสดๆครับมาจากเขียง
ครับ มีเครื่องในนำครับมีเครื่องในมีตับ
เครื่องในก็มีครับเครื่องในก็มีอะ
มีตับหวานครับ
ใส่ๆๆๆๆตับหวานไหม
ตัวนี้สิเป็น
ตัวนี้อิหยังก่อนเนี่ย
เอ่อ คันแทนาครับ คันแทนาครับ นี่นี่คันแทนา
โอ้นี่เขาเอิ้นคันแท้นา
แม่นนี่ครับคันแทนาครับ
โอ้คันแท้ใหญ่เนาะ
ของแท้ ครับผม
นี่นี่เขาเอิ้นหยังอะ
สามสิบกีบครับ
โอ้สามสิบกีบเนาะครับโอ้
นับเบิ่งครับ คันบ่เชื่อว่ามันสามสิบกีบหนึ่ง
โอ้มันสามสิบอีหลีเนาะมันหลายกีบเนาะ
มันสิเป็นกีบครับ มันเป็นกีบครับ
ปาดโธ
มันบาทสามสิบกีบครับ
่
พู้น
นี่ๆของแท้มันสิสีนี่เนาะครับเนาะ
ครับผมของแท้
ถ้าถ้าไปกินในร้านเขานี่สีขาวๆนี่เขา
โอ
ของเทียม้ครับเทียมเทียม
ของเทียม เอาแป้งเฮ็ด
เอาแป้งเฮ็ดครับนี่นี่ของแท้ๆสีนี่ครับ
โอ้นี่ของของแท้ต้องสีนี่ สีนี่ครับ
อุ้ยน่ะมีคันแท้นามีสามสิบกีบ
ของอิหยัง แม่นครับ ตัวนี้อิหยังดอก
มี อี
ดอกจอก
ดอกจอกโอ้ยหายากหายากอีกเด้นี่
เอออันนี้เป็นดอกจอก หายากนะของแท้
มื้อนี้โอ้ยเพิ่นล้างให้สะอาดอย่างดีเลย
ไสล่ะเรา
ตัวใดอีกตัวใดอีก
นี่
นี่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 ตับ
ตับหวาน
โอ้ยหวานแท้เด้อครับมื้อวานบ่เคยกินจักเทื่อ
เฮ้ ยของเรา
ซิมเบิ่งป๊าด
งัวซุมื้อนี้มันสิบ่มีบ่ค่อยมีพยาธิเพราะว่าเขาฆ่าฉีดยาฆ่าพยาธิ
ตับ ครับ อืมตับหวานมื้อวานนี่
อืม
มันมียาฆ่าพยาธิ
หวานแท้ๆครับแต่ว่ามันบ่ค่อยหลายเนาะ
แม่นครับ
นี่เขาก็แบ่ง
ตัวนี้ก็สิเป็นเนื้อขาครับเนื้อขาหลัง
สังเกตเบิ่งว่า ถ้ามันอ้วนนี่
ขาลาย
เนื้อขาหลังมันครับ
โอ้ขาล่างมันขาล่างครับมองมอง
ครับเอ่อเอามาจุได้ครับ
มอง
ขาหลังขาหลัง
เอ่อขา
กกกกขาน่ะนะ
แม่น
เออนี่กกขาครับเนื้อเนื้อแบบว่าเอามา
แม่นแม่นแม่น
มาก้อยสำหรับก้อยโดยเฉพาะว่าซั่นไป
แม่น เหนียวบ่เหนียวนุ่ม
เออ นุ่มนุ่ม
นุ่ม
ครับคือคันซื้อบ่เป็นนี่ครับไปบ่ได้เนื้อจั่งซี้เด้อครับ
บ่แล้ว
เอ้
เขาปาดให้
เหมือนว่าไปซื้อเนื้อนี่มันมันบ่ได้จั่งซี้เดะ
แม่น
คันบ่เบิ่งอีหลีครับนี่ไปกับ
แม่นครับ
คุณครูนี่ครับเพิ่นเซียน
เออ
คุโรด
เพิ่นเซียนหลายอย่างตั่วครับ
คุโรด
นี่ล่ะคุณครูเลาเฮ็ดเลาเฮ็ดสามารถเฮ็ดได้หลากหลายครับ
อืม ครับ
เลามีความสามารถหลายอย่าง
แม่น
แปรรูป
นี่ เรื่องเรื่องฆ่าของโอ๊ยไม่ใช่ฆ่างัว
ความสามารถนั้น
ความสามารถนั้น โอ้เพิ่นไปเฮ็ดมาแต่ไสฟังเพิ่นเบิ่งครับฟังเพิ่น
เฮ็ดหยังครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมานี่เพิ่น
เฮ็ดโอ๊ย
มีประสบการณ์ในด้าน
เฮ็ดลูกแฝดก็ได้ครับ
ด้านแหล้ว
รับผสมเทียมทั่วราชอาณาจักรก็ได้ครับ หรือสิเอาผสมแท้ก็ได้ครับ
ผมทั้งเทียม
<laughs> ตอนนี้เพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อ
เทียมโคและกระบือ
<laughs>
ทางเมืองสมสมเทียมโคและกระบือ
เออ โคกระบือเด้โค
กระบือ
เออ
กระบือนั่นที่ว่าสมเทียมตัวนั่นเพิ่นรับผสมเทียมงัวเอองัวแฝด
เออ
บ่แม่น
อยากได้แฝดกระบอกอยากได้แฝดกระบอกเฮ็ดได้
<laughs> บ่ บ่แม่นคนเด้ คนจะไปหาเฮ็ดเด้
เออ ยังไม่หาเห็นมันผิดกฎหมาย
<laughs> ผิดกฎหมายเพราะย้านมันตายสูญพันธุ์คักแน่ โอ้จะแปรยาไว้โซนิก
ผสมนี่อยากได้แฝดก็เฮ็ดได้
โอ้นี่นี่นี่แนะนำสำคัญแน่อีตัวสำคัญขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
โอ้ ตัวนี้เขาเอิ้นว่า
โอ้นี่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 เนี่ย
เพี้ยครับ
เพี้ย
โอนเพี้ยสดๆจาก
เพี้ยอ่อน
แม่นครับ
นี่นี่มาจากเมืองบ่แม่นโอ้โหขี้
นี่ นี่ละขี้ <laughs> ขี้คัก
ขี้อ่อนมันน่ะเว้าง่ายๆซะไป
แม่นครับ แม่นครับ
คนก็กินอยู่ว่าซั่นเอาตัวใดอีกครับตัวใดอีก
โอ้นี่เป็นเลือดครับ
นี่นี่ขาดบ่ได้เลือดครับของแท้ใส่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 ดีบี
โอ้อยู่ข้างในข้างใน
ใส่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 
ข้างในข้างใน
เพิ่นต้นนั้นหายากเด้นี่
ขาดบ่ได้เลยครับโอ้ยอยู่ทางไหนเนาะ
นี่
โอ้บัดนี้บ่ได้มานำบ่
โอ้ยนี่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 
เนี่ยนี่นี่นี่โอ้ยขมอำลำอำลำนี่ครับ
นี่ของแท้ ของดีครับ ขาดบ่ได้เลยครับ
นี่คันที่แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับตัวนี้
หวาน
ฮะ
โอ้ว้ายผงชูรสน่ะน้องมัน
คุณครูมาเฮ็ดแจ่วบีนี่นะ
นี่นี่นี่บักบักนาวบักนาว
นี่มีหมดเลยนี่
นี่นี่
มันมีหมดเลยข้าวคั่วหัวหอมเอาเอาลงนี่
นี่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 ข้าวคั่ว
มีบักนาวก็
สิจุ
หัวหอม
มีแล้วบักนาว
เอาลงนี่สิจุเอาลงนี่เฮ็ดเฮ็ดก้อยกันนี่ทั้งนี้สิแปรรูปตัวนี้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้ำพริกซอยเพิ่นแหน่เพิ่นสิเพิ่นสิหั่นเนื้อ หั่นชิ้น
นี่บักนาวก็มี
เออข้าวคั่วหัว
เออเออ
เรียบร้อย
ซอยกันตัวเฮา
หัวหอมนี่นี่ข้าวคั่วนี่มันสิได้จุ
ซอยกันตัวเฮาเฮ็ดแบบบ้าน
เออ
เฮามา
เออ
แบบบ้านๆ
พ่อเสือแม่เสือ
เออ
เสือมันต้องกินชิ้น
ตัว
เสือต้องล่าสัตว์
เออสา
มันสิบ่ครบกระบวนการ
บ่ว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ต้องล่า
อ๋อเออนี่นี่เฮาก็เฮาก็เบิ่งวิธีการเฮ็ดแจ่วไปนำ
พอบ่ครับ
ผู้ใดเอาไปมันเหลือแต่มัน
เออเออ และ
นั่นดิพี่
พูด
เตรียมมาแล้วเด้
แล้วก็อันนี้นำนี่การหมักเนื้อเนาะเอาเบิ่งการหมักเนื้อต่อครับ
แม่นครับ มื้อนี้เรา มื้อนี้เราสิก้อยแบบซอยห่างครับ
ซอยห่าง
ซอยห่าง
เนี่ย
ซอยห่างบ่บ่แม่นซอยถี่ต่างกันอยู่ครับ
ครับครับนี่นี่ซอยห่างครับ
นี่สิมื้อนี้สิเป็นแบบ ซอยห่าง
ซอยทีมันสิมุน
ซอยถี่มันสิมุนอุ้ยปุ้ย
ครับซอยห่างมันก็สิ
ซอยห่างมันหยิบง่าย
แม่นครับ
คือเนื้อมันมันพลอย
แม่นบ่ต้องห่วงเพราะว่าเรา
มันบ่หยาบว่าซั่นเถาะ
แม่นเราเป็น
เคี้ยวเข้าไปนี่มันสิละลายเข้าไปในปาก
แม่นมันสิหนึบเลยครับ
นึบนึบ
เออ
แบบว่าสิบ่หยาบว่าซั่นเถาะไปนี่
แม่นครับ
ถาม
วิธีหั่นเนื้อก็คือกันเดะ
ถามว่า
แม่นเราต้องเบิ่ง
มันบ่แม่นว่า
เราเราต้องเบิ่งลาย
ลายลายมันนะครับ
ถูกต้องครับแม่นๆครับ
เพิ่นเฮ็ดหั่นแบบใดกันนี่ครับ
อ๋อ
เบิ่งลายเด้อครับเด้อ
ทำลายรองครับบ่แม่นลายบ่วงครับ
เอ่อลายรองลายรอง
หั่นลายรอง
แม่น
อ่าลายรองบ่แม่นลำลาเดะ
บ่บ่บ่ครับบ่ครับ
<laughs> เออ
แต่แต่ก่อนนี่ขาเนื้อมันสิมีแม่มันไหนแดงๆอยู่นำ
นั่น นั่นนั่นนั่นเราว่า
เนี่ยเนี่ยนี่กับ
ขาขาเนื้อแต่ก่อน
ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่ง
ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งครับที่
นี่เออ แม่น มัน
คร่ำหวอดในเนี่ย
เอ่อมา
ในใน
มันสิมีแม่
ให้
วงการ
แดงๆนี่จับอยู่ในสามสิบกีบอยู่ในเอ่ออยู่ในพวกไอ้คันแท่นามันสิมีแม่แดงๆอยู่
ลาบก้อยซอยแซ่ พู้นน่ะ ครับ ครับ ครับครับ
แต่ซุมื้อนี่มันบ่มีเพราะว่า
ครับอืม
เราพัฒนาการขึ้น
ครับ
มียาไปฉีดสังเกตเบิ่งน่ะงัวตัวใดถูกฉีดยาแล้วมันอ้วนแล้วอ้วนล่ะ
อืม
มันสิบักเห็บ
บอกเห็บขึ้น
เขาเอิ้นว่าบักเห็บนั่นมันสิบ่มีเลยมันสิโลนออกพอได้ฉีดยาสามมื้อเท่านั้นบักเห็บก็สิ
บ่มีเป็นอืม นั่น
หลุดหลุดออก
ผิว ผิวงามว่าซั่นเถาะไป
ผิวก็สิงาม
เนี่ยคือการเลือกงัวมา
พวก แม่นพยาธิมันก็สิ
ไปเลือกซื้อมาเนาะมาฆ่ามาอันเนาะ
พยาธิมันก็สิตายในท้องก็สิบ่มี
พยาธิตาย บ่มีนี่นะครับเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญอีกคุณครูอ่ามาจาก
อีก
ทางเดียวกันเนาะ
ครับมาจากแถวหนองหมี
บ้าน หนองหมี
ครับงัวขุนแถว
พู้น
พู้นพู้นละแถวบ้านกำนันเตียงพู้นละ
ตัวนี้ก็รับผสมเทียม
<laughs>
ทุกราช <laughs> คือกันทั่วราชเลย
แม่นตัวลาดเลย
ครับเออๆนี่ๆรับรับได้เพิ่นก็รับคือกันครับเพราะว่าสองคนเนี่ยเพิ่นมีความสามารถด้านนี้ครับ
<laughs>
เออเดี๋ยว
นี่
พ้อกันตลาดตลาดงัวทุกวันศุกร์
นั่น
นี่บอืม
<laughs> สุดแถวส้มป่อย
ตลาดงัวทุกวันศุกร์ครับอยู่ส้มป่อยบักนาวนี่ต้อง
อาทิตย์อยู่นี่
มีวิธีการหั่นคือกันเดะครับบักนาวครับ
แม่นครับ
บ่แม่นสิหั่นทั่วทีปทั่วแดนเดะ
แม่นแม่นครับบัดนี้
นี่หั่นบักนาวดีดีก็ต้องปาดครึ่ง
ปาดเอาน้ำมัน
อันปาดเอาน้ำมันเอาใน
โอ้หอมครับ
หอมหอม
หอมมันจั่งสิ
นี่บักนาวแท้ครับ
แม่นแม่นครับ
บ่แม่นบักนาวแป้นเดะหน่วยใหญ่ใหญ่นั่นสิบ่
แม่น แม่นแม่น
บักนาวเป็นลูกผสม
บ่
ลูกผสมสิบ่ค่อยหอมเนาะแต่ว่าหน่วยใหญ่แท้ล่ะแต่ว่าตัวนี้ของแท้ครับเบิ่งเนื้อมันก็รู้บัก
แม่นครับ
ส่ำคนใหญ่นี่ล่ะ
นาว อืมใหญ่บ่ถืกทหารอย่ามีเดะเนาะ
ใหญ่บ่ถึงอาหาร
ใส่หลายแซ่บหลายครับผม
แม่น
โอ้นี่ๆบ่ได้โฆษณาให้อายิโนะโมะโตะเด้อครับเด้อ
ๆอา ครับ
นี่ใส่หลายแซ่บหลาย
ไอ้เลยกู
ใส่น้อยแซ่บน้อยผู้ใดบ่ใส่ก็ช่าง
อืม
บ่งึด
<coughs> ของแท้เพิ่นเด้อบัดนี้
แม่นครับ
ผักครับผักนี่ต้องขาดบ่ได้เด้อครับผักสะแงะผักหอมเปรย์หอมแดงต้นหอม
แม่น โอ้
นี่เอาภาษาลาวมื้อมื้อนี้ครับภาษาลาวครับอีสานบ้านเรา
แต่ว่า
สะระแหน่
แต่ว่าทางสารคามนี่
นี่ หอมอะไรนะ
ถ้าก้อยนี่เขาสิใส่ปลาแดกจักอันนี้ได้ช้อนสองช้อน
เอาเขาเอิ้นอิหยังก่อฮึภาษาไทยก็หลงอีกแล้ว
โอ้
ผักชี
นี่
ผักชีฝรั่ง
ฝรั่ง
นี่ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
บ่หลายบ่ครับ
เด็กน้อย
ใส่
หอมแดง
บ้านเราถามว่าผักชีฝรั่งมันบ่รู้เลยว่า
เลยครับ
บ่รู้ครับคันว่าหอมเปรี้ยว
พอบ่
ใส่อีกครับใส่อีกครับ
เออใส่ ใส่เอาใส่ใส่อีกจักหน่อย
อย่าว่าสิว่าขมแล้ว
เออๆๆขมพอเอาพอก่อนนี่ครับ
เอ๊ะมีใบมะกรูดบ่โรงเรียนเรา
ตัวนี้แนะนำไว้สำหรับลูกหลาน
โรงหารเดียวครับ
หึ
เนาะ
โรงหารน่าจะ
มีอยู่เนาะ
ลูกหลาน
มีอยู่ในเรื่องนี้
ลูกหลานบ้านเรา
ลูกเกิดใหม่ใหญ่รุ่นซุมื้อนี้สิบ่ค่อยรู้เด้อครับนี่ว่าผักอิหยัง
กินบ่เป็นซ้ำ
กินบ่เป็นนำครับนี่
อืมกินบ่เป็น
เด็กน้อยสมัยซุมื้อครับเอา
มันกินเป็นตั้งแต่เส้น
กินเส้น
มาม่า
เฮ็ดดูเลย
มาม่าครับ
<laughs>
กินเป็นแต่ของญี่ปุ่น
เอออาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นครับ
มันเล่นในของญี่ปุ่นน่ะซุมื้อ
ครับ ของญี่ปุ่นมามีบทบาทหลายครับแต่อีอาหารอีสานบ้านเรานี่จ้าง
ป้าอะไร
น้อยคน
เห็ด แม่นแต่เห็ดนี่บ่รู้เลยว่าสิกินจั่งใด
เห็ดก็บ่รู้ครับเรื่องซี้นนี่นี่วิธีการเฮ็ดแจ่วนี่ก็บ่บ่เป็นเด็กน้อยซุมื้อนี้ครับ
บ่เป็น
บ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดได้ง่ายง่ายเดะครับแจ่วคันคนบ่ฝีมือนี่นี่เห็นบ่นี่ตัวนี้ครูนงเลาเฮ็ดการสิบีบบักนาวใส่ต้องเอาในมันใส่นำเดะครับมันจั่งมัน
แม่น
จั่งรู้ว่าของแท้
กิน กินคือกินกับกินบักม่วงหาวบักนาวโห่กินจั่งใดมันสิกินแซ่บ
อืม
ต้องกินเบิดหน่วยเลยคำเดียวเลย
แม่เออๆมันจั่งบ่หยังเกาะ
อืม
เสียวฟันเนาะ
มันจั่งบ่เสียวฟัน
ยำ <laughs> บักนาวโห่
บักม่วงหาวบักนาวโห่
นี่นี่ครับคุณครูเพิ่น
อา
สอนวิธีการ
หั่น
หั่นเนื้อครับหั่นเนื้อบ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายง่ายเดะครับเนื้อนี่
หั่นอย่าหั่นมันหั่นตามขวางบัดนี้
บัดนี้ตามขวางเด้บัดนี้
ถ้ายาวแล้วมาขวาง
มาขวางเด้บัดนี้ครับ
ครับ
เวลาเคี้ยวมันจั่งบ่ติด
ยาวหั่นหั่นตามยาวแล้วก็มาหั่นตามขวางครับ
บ่
นี่ตามยาวก่อนเราสิหั่นแล่ๆออกมาเป็นเป็นเป็นแผ่นเนาะ
แม่นๆๆครับ ครับผม
เป็นแผ่นแล้วเราก็สิมาขวางครับขวาง
นี่คือตามยาวไว้
นี่นี่นี่ลายรอง
ครับ
ลายยาวบัดนี้เราสิมาตัดจั่งซี้เด้อครับบัดนี้
แม่นครับแม่นครับ
นี่นี่
เพื่อเวลาเคี้ยวมันจั่งบ่ติดฟันเป็นเส้น
ครับนี่แหละครับนี่คือการเทคนิคเคล็ดลับสุดยอดอยู่ในนี้ครับเขาสิได้ถามหาว่า
ร้านอาหารนี่มาแต่ไสน้อ
โอ้ยลาบแซ่บ มาแต่ไสกินแล้วติดแข้วนี่แสดงว่าบ่เป็นท่าแล้ว
บ่ผ่าน
ใส่เพียบ่ครับ
บ่ผ่าน
มันเป็นเส้นดึงออกมาเป็นเส้นติด
เคี่ยวบ่น่าสิบ่บ่ใส่ดอกนะ
เอาแม่นบ่ครับ
ฟัน
มันสิเฮ็ดให้มันบ่ได้ออกมันสิเสียรสชาติตัวนี้
อืม
น้ำปลาลงเลยครับเอาเดี๋ยวสิให้ชิมเบิ่ง
อืมชิมเบิ่งครับเดี๋ยวเพิ่นเอาปลา
สิให้ชิมแจ่วเบิ่ง
บัดนี้สิให้คุณครูเพิ่นสาธิตในการชิมว่าเนาะแบบสดสดนี่ตับตับนี่ครับนี่นี่นี่สำคัญนี่ครับนี่ชิมตัวนี้แหละครับ
แบบดิบๆเลย
โอ้ย
มันสิหวานบ่หวาน
อันดับแรก
ผู้ใดตื่นบ่ทันเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับน้ำแจ่ว
นี่แหละครับ
ละ สละสิทธิ์ครับ
ต้องต้องซิมแจ่วก่อนนะครับเด้อ
สละสิทธิ์เลยครับตัวนี้
มาเด้อผู้ยศเด้อมาเด้อ
ผู้มาเช้าเท่านั้นจั่งสิได้กินครับ
แม่นครับ
เพิ่นนั่นบ่
ตับหวานจ้างก็บ่เหลือฮอด
เพิ่น
ผู้สุดท้ายผู้สุดผู้มาสวยบ่ได้กินเลย
ผู้ผู้มาสวย
เพิ่นนั่นก็บ่ถนัดเด้
อืม
ผู้ยศนี่
หั่นหอมเออ บัดนี้ นี่เด้อครับเด้อเนื้อมื้อนี้แผนกหั่นเนื้อนะครับเด้อ แผนกเสบียงเด้นี่มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวกับพิธีกรเด้มื้อนี้
ครับ เอ้ยแจ๋ว
โอ้โฮสุดยอดเลยเดี๋ยวหั่นผักจักหน่อยบัดครับ มื้อนี้เบิ่งยาวๆครับเป็นอาหารอีสาน
โอ้นั่นบัดนี้ได้ใบใบมะกรูดสุดยอดเลย
โอ้นี่ๆขาดบ่ได้ครับใบบักกูดใบมะกรูดจากต้นสดๆจากต้นครับล้างแล้วไปล่ะ
ของแท้เลยครับนี่ สดๆจากต้น
ถ้าก้อยถ้าลาบนี่ต้องใบมะกรูดนั่นถือกัน
หือ หรือหรือลูบๆๆก็ใส่ได้บ่ <laughs> เออโอ้
สดแห้งสดแห้งครับตัวนี้สดแห้ง
คลิปนี้นะครับคลิปนี้เฮ็ดขึ้นเพื่อว่าเป็นวิทยาทานให้
ให้ลูกๆกับหลาน
ลูกหลานๆหรือผู้ที่สนใจเนี่ย ได้เรียนรู้ครับในการเฮ็ดซอยจุ๊
อืม ครับ
แล้วก็ลาบ
อาหาร อาหารอีสานบ้านเรา
ก้อย ซอยแซ่ว่าซั่นเถาะไปวิธีการหั่น หั่นเนื้อ วิธีการเฮ็ดแจ่วนี่แจ่ว ไปกินอาหารอีสานนี่นี่ล่ะนี่ๆมันต้นตำรับรับเลยครับ อาหารที่เขาเฮ็ดในร้านเนาะก็เกิดจากนี่ล่ะครับเฮ็ดแซ่บนี่ไปเฮ็ดขายครับผม
แม่นครับ
เนี่ยเราก็ไปซื้อจากร้านที่เขาเฮ็ดแซ่บๆมา เนื้อมันก็เลยสิแซ่บไปนำว่าซั่นเถาะไป
แม่นครับ
โอ๊ย
เราก็
อ้าวก็เว้าเล่น
ใช้หลักการก็คือ
อืม
เราไปตระเวนชิม
ตระเวนชิมมาหลายหม้องครับนี่ๆครับ
หลายหม้องหลายร้านเอามาประยุกต์เป็นสูตรของเจ้าของ
นี่ครับไป ขึ้นเหนือล่องใต้ครับไปชิมมาเบิดแล้วครับ
ครับ แม่นครับ
นี่สุดท้ายอยู่ราศีนี่สุดยอดครับ ราศีสไลด์ครับ
แต่อยู่โพนทองร้อยเอ็ดนี่มีเขียงมีเขียงงัวสู่บ้านหมู่บ้านนะ
โอ้ๆครับคันไปทางร้อยเอ็ดนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะโอ้นี่ๆคำวอดอีกผู้หนึ่งครับครับสวัสดีครับ
เขียงงัว ครับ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  โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
คุณครูครับ ครับๆคุณครูวีระพงษ์เนาะ บ่แม่นวงศิลป์นะครับ
แม่น
<laughs> เนี่ย
ตัวนี้จงไว้ให้เจ้านายบ่
ตัวนี้โว้ยเจ้านายมันสิได้กินตัวนี้
นายมาบ่ทัน
เจ้าเจ้านายบ่ได้ใส่ตัวนี้ไว้ให้เสือ
<laughs> เออเสือ
เออ
ซิมนี่อ่ะคนๆ
ลองครับลองครับ
คนๆๆครับคน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนั่นมะนาว
โอ้ยเอาน้ำปลาใส่อีกจักหน่อยน้ำปลาใส่อีกจักหน่อยนี่ครับนี่ครับ
อันนี้มันดูด
มันดูดแรงมันดูดเพราะว่าเราใส่ข้าวคั่วหลายวันออกไป
เออผักผักดูด ผักดูด
พอพอพอบัดนี้บัดนี้เราสิ
ใส่บักนาวอีก
พอส่ำหนึ่งบัดนี้
เอาอันนั้น
ชิมก่อนครับ
บีบี
ชูรสนี่ครึ่งห่อไปล่ะ
เอาบีลงเอาบีลง
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำตัวนี้ครับไผบ่เชื่อก็ช่างครับ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับ
อาๆใส่ทอดก็ได้ต้มก็ได้โอ้สารพัดครับแต่ว่ามันบ่มี บ่มีก้อยบ่มีลาบแต่ว่าใส่ได้ บัดนี้ครับคุณครูครับเชิญเชิญสาธิตอ่าชิมครับชิม
เอาเลยซิมดิล่ะ
ชิมมาติเลย
ชิมให้แหน่ครับชิมให้แหน่
เจียว
โอ้
ครับ
เจียวนี่แหล้วมันสิแซ่บบ่ต้องชิม
นี่ๆๆอา
แซ่บมันต้อง
ก่อนดิ
ๆนี่ๆๆๆนี่นี่ครับ
ชิมเบิ่งได้แซ่บบ่แซ่บมันต้องชิมได้ครับ
นี่ของแท้ๆครับนี่ครับนี่เด้อตุ้ยแต่ว่าสิบ่เห็นดอกแต่ว่าให้
เข้มเข้มมือจาง
นี่ผมสิตุ้ยเองวันออกไปอ้าวคุณครู
เอา
เป็นจั่งใดครับแจ่ว
ปิดปิดตาไว้ก่อน
อืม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 
อืม
อืม
เอา
มัน
ยา
โลด
สุกว่า
อืมยาฆ่าพยาธิ
ตัว
อ่ามันสีจางไงครับเดี๋ยว
เอาน้ำปลา
มัน
เอาเรื่องมันจางเอาน้ำปลาใส่
น้ำปลามาใส่
โอ้
มันขายน้ำปลา
ขาน้ำปลาขวดใหญ่
น้ำปลามาใส่เนี่ย
อ่ะ
อืมนี่
ของน้ำปลาแท้
น้ำปลามาแล้วครับ
นี่นี่น้ำปลาสุนครับ
แล้วน้ำปลาเพิ่นสิรินใส่บ่
โอ้น้ำปลาตัวนี้ครับน้ำปลาตัวมัน
บ่ขม
อืมคุณน้ำปลาด้วย
ผมบ่
น้ำปลายี่ห้อนี้มันบ่นัว
นี่ครับ
ผมผมครับ
ไหมครับ
สวัสดีครับคุณครูครับนี่ครับบ่ธรรมดาคือกันครับ
สวัสดีครับ บ่ขมครับบ่ขม
คุณครูไทยครับ
น้ำน้ำ
ใส่อีกหน่อย
เป็น
น้ำน้ำปลายี่ห้อนี้มันบ่ให้นัวปานใดไหมครับ
อีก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  อีก
นี่แต่คนสุดยอดครับสุดยอดในการ
เออ
นี่เฮ็ดเมนูพวกนี้
อยากอายค่ำค่ำค่ำ
เอาเอาไทยเลย
มันยังจุ
ก็การแก้วลูกแล้วบ่นี่
อืม
ยังบ่ทันมาอยู่บ่
ครับ
บ่สบายดีล่ะครับ
อืมเยี่ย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 ม
เก้าคืน ก่อนสิกินนำบ่ได้
โอ้กินนั่นนั่น
นี่ครับ
ไก่กินสัตว์ปีก
นี่ครับวิธีครับ
แม่นครับนี่นะผมถึงมัน
นี่เขาก็กินแบบสดๆ
เราเริ่มจากตับหวานก่อนต่อไปเราสิเป็น
สงสัยถึงหน่อไม้มื้อแรก
อืม
อ่า สามสิบกีบตามด้วยกระเทียมน่ะ
แล้ว
เนาะครับ
ครับครับนี่อ่าต่อครับต่อเฮามาต่อวิธีการกินครับเพิ่น
ไล่มูลค่าทองแม่นบ่ครับ
ครับ
สิแนะนำวิธีการกินอีกทีหนึงครับนี่เป็นหยังต้องกินตับก่อน
อ่า กินตับหวานก่อน
ตับหวานก่อนครับ
กินตับบำรุงตับเพิ่นว่าครับ
บำรุงตับ
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
ครับ กินไข่ก็ให้มันบำรุงไข่
เพิ่นสิกินตับหวานก่อนเพราะว่า
ให้มันไปบำกินตับบำรุงตับครับ
มันน้อย
ครับมันมันมันมีบ่หลาย
มันกินกินตับแล้วสิกินซี้น
ครับ ครับกินเฮามีศีลเฮามีคันแท้นะได้หมดครับ
บ่กินกันแท้หน้ามันต้องกิน
ปลาเนี่ยมันจืด
มันต้องเพิ่นว่ามีวิธีการกินก่อน
ต้มปลาเนาะ
มันต้องกินบำรุงเครื่องในก่อน
แม่น
อ่า
กินตับบำรุงตับ
คือบ่ขม
อืม
สงสัยผสมน้ำปลาหลาย
อ่า
มีซะอีกเอาซะอีก
เอาอีกจักหน่อยครับ
เอามีซะ
บ่แฮ่งใส่แฮ่งเค็มบ่แม่นแฮ่งใส่แฮ่งขมเลยครับ
น้ำปลานี่มันมันสมน้ำปลามา
อันนี้อายิโนะโมะโตะเฮาติล่ะ
อืม
นี่เขาสมน้ำปลา
อื ม
ขนาดผมใส่บักหลาย
นี่แหละครับสุดยอดครับ
เอาอายิโนโมโตะตักลงไป
นี่นะครับตัวแซ่บ
เฮาสิหั่นไว้
อ่าสามสิบกีบตัวครับ
สามสิบกีบกินแบบสดๆครับ
เรื่องเรื่องพยาธินี่บ่ต้องห่วงปลอดภัย
พยาธินี่บ่มีครับพยาธิน่ะ
ญี่ปุ่นบ่มี
แม่นครับ
มีมีทุกมุมมีดีตัวนี้ครับ
อืมบ่เชื่อก็ช่าง บ่ได้เว้าเล่นนะครับเด้อ
พยาธินี่บ่มีเพราะว่าเขาฆ่ามาตั้งแต่อยู่ในโตเป็นๆของงัวแล้ว
เพราะว่าเขาเขาเฮ็ดจากอ่าโรงโรงฆ่าสัตว์ที่ได้มาตรฐาน
อืม
มีกรมปศุสัตว์เขามา
รับรอง
รับรองมาตรวจแล้วว่า
ครับ ผ่าน
ผ่าน
ครับ
สามารถบริโภคดิบได้
เอาได้เลย
ครับผม
สุดยอดครับ
อืม
ผมกำลังมานิดนึง
อืมอืมๆเดี๋ยวเดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราหั่นแล้วเพิ่นสิเอา
แม่นครับ
วิธีวิธีการก่อนครับเดี๋ยวเอาเพิ่นสิเอาหมักหมักบั้นต่อไป
เถียงอยู่บัดนั้นเนี่ย
แม่นเรา
เอาเลือดนี่เนาะ
แม่นเราสิหมักเลือดเราสิหมักบี
เขาสิเอางัวไป
หมักเลือดหมักบีใ
งัวขุนก็สร้างเขาสิเอา
ครับผม
ส่นี่เอาเทใส่เลย
มาเลี้ยงไว้ก่อนจักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ว่าซั่นเถาะ
เขาจังสิ
แม่นครับ
นี่ๆๆหมักไว้รอ
สิเอาเข้าเถียง
แม่นครับ
เวลาสักหน่อย
เลี้ยงหญ้า
แม่นครับ
เราจั่งสิ
เขาสิเลี้ยงหญ้า
มาปรุงเครื่องเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
งัวขุนส่วนมากเขาสิเลี้ยงหัวอาหารมา
เพื่อเพื่ออิหยังครับ
แม่นครับบ่แม่นเนื้อมันบ่บ่แซ่บเลยครับ
อ๋อเพื่อเพื่อให้เพื่อเพื่อให้มันเกิดความนุ่ม
เนื้อมันก็บ่แซ่บบ่หอม
นุ่ม
ความความนุ่มของแล้วก็มันสิ
อืม
อ่าเคล็ดลับมันอยู่ที่ว่าได้มาจากสูตรปู่ครับ
นี่
เราสิเอาเลือด
เลือด
เลือดหมักเนื้อใส่ดีเข้าไปแต่ว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่ใส่เกลือนิดๆที่เด็ดที่สุดมันอยู่ที่เราสิต้องเอาไปเข้าตู้เย็นไว้จัก
นี่เกลือนิดๆครับมันจึงสิ หน่อยให้มันเย็น
ห้านาที
หาที่ใส่ตู้เย็น
แล้วตัวนี้มันก็สิแข็ง
แข็ง
จั่งหนึ่งเป็นสูตรปู่ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น
ครับ ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น
แต่ว่าสามารถเปิดเผยได้
เปิดเผยได้นี่ครับบ่ได้หวงครับ
ครับสูตรปู่แต่เผยไม่ไม่หวงสามารถเอา
คันหวงบ่ได้ถ่ายคลิปเลยหรอก
แม่นครับเออบ่มีลิขสิทธิ์สามารถเอาไป
<laughs> สูตรนี่ อืม
เอาไปเผยแพร่ได้เผยนานก็ได้ครับ
เผยแพร่ได้ครับนี่ครับเป็นวิ
มันสิบ่ดำแม่นบ่เวลา
วิทยาทาน
แม่นครับมันสิมันสิแข็ง
มันสิแข็งสิแดงมันสิเข้า
ครับผม
ถ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่มันสิดำ
ครับ
แม่นครับ
นี่นี่สำคัญนะครับ คนทั่วไปเฮ็ดบ่เป็นนี่ดำบ่เป็นได้กินเลยนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
แต่สูตรนี่สิบ่ดำครับเดี๋ยวเพิ่นสิแนะนำครับเดี๋ยวเพิ่นสิ
แม่นครับ เอาลองสามสิบกีบเบิ่งครับ
สามสิบกีบครับ
ตัวนี้สามสิบกีบ
นี่ครับ ผมก็สิเลือกตัวนี้ล่ะมันจั่งสิยำยำได้
มาใช่ใช่ไหมนี่เราได้ผู้เชี่ยวชาญมาอีกท่านหนึ่ง
โอ้มาอีกแล้วครับ ครับครับคุณครูวิชัยครับผม
ตับยังเหลืออยู่ครับตับเหลือตับเหลืออยู่ครับ
ตัวนี้มีแต่ ระดับครูบาอาจารย์ครับ
เสือเสือพ่อ
มีแต่ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นครับ
เสือ
เห็นไหม
พ่อเสือ
เรื่องเรื่องสิ้น ไปร้านไหนต้องไปร้านลาบก้อยซอยแซ่มื้อนี้ยกร้านมาไว้อยู่นี่ครับ
แม่นแม่นไปเหนือไปใต้ไปกินกุ้งกินอันนี้มื้อกะสร้างลงมาก็มากินก้อย
โอ้
แม่นครับ
<laughs> น้ำทาง
เอาชิมครับสามสิบกีบโอ้ยพลอยดีแห้งเนาะ
พ่อแม่ครับ
อุ้ยโอ้
อืม
นี่
อืมอืมอืม
อืม
อืมตุ้ยครับโอ้โห
เอาตอนสุดท้ายเด้อท่านใดมาทานก็ทานเด้อตับหวานนี่
ไหนไหนไหน มาหวานบ่
แม่นครับ
โอ้ตับนี่ขอสุดท้ายซะเนาะ
โอ้ยได้ตัวครับเอาเลยครับ
อืม
ได้เมียงาม
เมียงามนะครับนี่ครับ
เด็กน้อยพร้อม
<laughs> อืมแล้วเรามักมักเอามามักก่อนมักก่อนมานี่อ๋อวิธีมักเหรอครับ
ซ้ำนี่พออยู่เนาะครับ
นี่ครับพอแล้ว
เฮ็ดหลายมันสิเอาใส่เบิดเลยครับ
ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลยมันจั่งสิ
เข้ากัน
เหลือใส่นี่นะ
เป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ดีดีแท้เลยครับ
ครับผมเราก็สิ
แท้มันบ่แท้ปานใดดอกเขาผสมน้ำปลาให้
ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งครับ คันเราใส่น้ำปลามันสิบ่ลงตัว
ความเค็ม
มันต้องมีเกลือไปเป็นตัว
แมนใส่เกลือครับ
ครับ
ความเค็ม
ใส่เกลือจักหน่อย
ที่เด็ดคือเนื้องัวนี่เราสิใส่เกลือครับ
ที่เด็ดได้เลยเนี่ย
มันจั่งสิถูกกันครับ
ที่เด็ด
น้ำปลาเราสิใส่ทีหลังเวลาปรุง
น้ำปลาจะปรุงรส
แม่นครับ
แต่งรส
มันสิแต่งตัวนั้นมันสิมันสิแต่งนิดหนึ่งครับ
ครับนี่ครับใส่เกลือครับนี่มักดีครับ
ที่เด็ดเราอย่าใส่หลายเด้อครับคันเราใส่หลายเดี๋ยวบัดสุดท้ายเราสิเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนเราจั่งสิกินนะครับ
บัวมันนั้นสีเข้ม
แม่นครับ
ใส่พอสำนึง
เออล้างน้ำก่อนเดี๋ยวมันจั่งสิกินได้
คันใส่หลายนี่
บ่ บ่ล้างก็ได้ครับแต่ว่าต้องเอา
มันสีบ่เปลือง
แม่นครับ
เนื้อต้องเอาเนื้อมาตืม
ครับ
ใส่เลือดนะครับ
เอาสูตรนั้นก็ได้ครับ
วิธีปาดก็ปาดดากมันนี่แหละครับมันจะง่าย
แม่นครับแม่นครับเราบ่ต้องไปแก้
ว่าบ่ต้องไปแก้ถุงครับ
ถ้าแก้นี้บ่แซ่บเลยเดะ
อ่าได้อยู่ครับเนื่องจากว่าสวนะครับแขวมันมันทำงานไปมันใช้งานใช้ประโยชน์ไปหลายประเภทแล้วมัน
อืม นี่แหละครับขั้นตอน เลือดนี่ก็เลือดสดๆบ่ได้ไป
แม่นครับ คุณครู
เฮ็ดให้สุกหยัง
ขอช้อนนี้นะครับผมสิเอา
คนคน
เราใส่หลายเกินไปก็บ่เหมาะเลยครับ
ว่าพอดีนะครับ
คันคันมันคันคันเราใส่หลายเกินไปมันเอ่อมันสิมันสิเป็นคนละสูตรสูตรหนึ่งสูตรมันมันมันสิลอย
มันสิลวง สิลอยครับ
แต่สูตรเราคันเราใส่พอประมาณมันมันมันก็จะ
พอประมาณครับ
มันสิบ่ลอย
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้โห นี่สุดยอดเลย
อา
สิมักไว้ก่อนสัก
ลวกเนี่ยลวกลวก
ห้านาที
ห้านาทีครับเราจะไปใส่ช่องฟรีซตู้เย็นครับเป็นสูตรปู่ครับ
ห้านาทีสิไปใส่ช่องฟรีซเลยวันต่อไป
แม่นครับ
บ่แม่นว่ากินเลยนะครับเนี่ย
บ่บ่ครับตัวนี้เป็น
สิได้กินง่ายบ่
อ่าในที่
โอ้โอ้โอ้ของดีต้องอดใจรอหนะครับจักหน่อยใจเย็นครับ
ครับผม
เพราะว่า
ว่าอย่าลืมเกิดผมเด้อ
ตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดเลยครับขั้นสุดยอด
นี่ครับ
<laughs> บ่ซั้นมันสิบ่แข็ง
เพราะว่า อ่าเราเราเราได้มาบ่หลายปานใดเดะครับตัวนี้มัน
ฮะอันนี้มาลวกเนี่ย ลวกบ่ครับ เออลวกเนี่ยจักหน่อย
เฮ็ดเกิดตัวนี้เฮ็ด
พวกแล้วก็
มันเป็น
อันนี้
สันในครับ
บ่ไข่
เพราะว่าตัวหนึ่งมันก็จำกัดด้วย
เอาน้ำร้อนนี่บ่ครับ ให้มัน
ด้วยด้วยปริมาณมันมีบ่เกินกิโลกว่าครับ
อืม
สันในแล้วยิ่งเรามาก้อยอีก
สันใน ตัวหนึ่งสิบ่หลายเนาะครับเนาะเออไปบ่ทันนี่บ่ได้เลยสันใน
บาน ครับแม่นคันเราคันเราเอามาหมด คันเราคันเราเอามาหมดคนอื่นเขาก็อยากได้คือกันเพราะมันเป็นเนื้อส่วนที่ดี
เขาบ่ให้ คันสิเอาเบิดเขาก็บ่ให้อีก
เขาก็แบ่งให้ผู้อื่นนำแหน่งัวทั้งตัว
เขาย้านคนอื่นบ่ได้ร้านประจำ
มันก็สิเสียชื่อเขา
เสียชื่อครับเพราะว่า
อาๆ
ร้านลาบแต่ละร้านนี่สิไปจองไว้เลย เขาสิปั้นพูดไว้ครับ
สันใน
ข้างหลังนั่นผมเห็น เขาสิใส่ถุงถุงถุงร้านนั่นร้านนี้ไปจองไว้ครับ
เขาสิส่งเขาสิส่ง
อ้าวบัดนี้
แต่คนบ่
ครู
ลูกค้า
เข้าใจ
นง
ประจำ
ครับครับ
คนบ่เข้าใจบ่
มาหั่นเนื้อ
ครับบ่เข้าใจครับ
บ่บ่บ่ฮู้สิเฮ็ด
หั่นเนื้อเป็นลูกเต๋าให้เพิ่นจุเนื้อนำแหน่เดี๋ยวทางนี้สิเอาไปเข้า
อ้าวที่นี่ นี่นี่เขาซ่องฟิต
แม่นครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็สิให้เนี่ย
แม่นครับ เนื้อต่อไปเราเราสิชิมเนื้อ
คุณน้องครับคุณน้องเนี่ยสิหั่นเป็นลูกเต๋าแบบซอยจุเลยวันต่อไปวันสดๆนี่ขั้นตอนนี้ก็สุดยอดแล้วครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ
ไปครับ
ก็เอาฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ
นี่นี่ นี่อาจารย์ตรวจ
ขอบคุณคุณครูครับ เนี่ยคุณครูอะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ อ่าคุณครูไพโรจน์กมลครับจากโรงเรียนโจทย์นาหอมเดือครับ
คุณครูไพโรจน์ สุดยอดครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม